สวัสดีค่ะ ดิฉันเขมสรนูขาว ผู้ประกาศข่าวจากสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าค่ะ
สวัสดีครับผมมนัสตั้งสุขครับผู้ประกาศข่าวจากสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าครับ
ค่ะ ขอต้อนรับท่านประธานในพิธี ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน รวมไปถึงพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่งานสัมมนามอบนโยบายของรัฐบาล แก่คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับลำดับต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านนะครับรับชมการแสดงในพิธีเปิดนะครับในชื่อชุดว่าจตุรภาคยินดีขอเชิญชมครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับสำหรับการแสดงในพิธีเปิดชุดจตุรภาคยินดีต้อนรับท่านผู้มีเกียรติเข้าสู่การสัมมนามอบนโยบายของรัฐบาลแก่คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับแหมตื่นเต้นจริงๆนะฮะ
ค่ะขอขอบคุณนักแสดงทุกๆท่านด้วยนะคะการแสดงงดงามจริงๆนะคะ
ครับ ฮะ
และในโอกาสนี้ค่ะดิฉันขออนุญาตกราบเรียนเชิญศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางสุปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะให้เกียรติกล่าวรายงานนะคะกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับ
กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรี กระผมในนามของคณะผู้จัดการสัมมนา ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีการเปิดการสัมมนาเพื่อรับมอบนโยบายจากรัฐบาลสำหรับคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดในวันนี้ เนื้อหาของการสัมมนาในวันนี้จะเป็นการมอบนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรี ต่อจากนั้นจะเป็นการบรรยายเรื่องบทบาทและเทคนิคในการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการกทจ และการอธิบายหรือบรรยายเรื่องระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัสดุ และ ระเบียบที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งการตอบข้อซักถาม การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการปฏิบัติงานของผู้เข้าร่วมการสัมมนา บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีได้กรุณาเปิดการสัมมนาและมอบนโยบายของรัฐบาล เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดต่อไปกราบเรียนเชิญครับ
โอกาสนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะเป็นประธานในการเปิดงานสัมมนามอบนโยบายของรัฐบาลแก่คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดนะคะ
นะครับเดี๋ยวพวกเราที่อยู่ณที่นี้เราจะร่วมกันนับถอยหลังพร้อมๆกันนะครับสำหรับการกระทำพิธีเปิดในเช้าวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะโดยผู้ร่วมทำพิธีเปิดนะคะศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางสุปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะรวมถึง คณะกรรมการนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพิธีเปิดในวันนี้นะคะคณะผู้ติดตามท่านนายกรัฐมนตรีนะคะกราบเรียนเชิญนะคะ
เชิญทุกท่านเลยนะครับ เราจะร่วมกันนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะครับทุกท่านครับ ห้า
สี่
สี่ สาม
สาม สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ความมั่นคงสู่ประเทศชาติ โปร่งใส ไร้ทุจริต คือภารกิจ กทจ.
เชิญพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนถ่ายภาพได้เลยนะคะ
ครับผม เอาละฮะ
เริ่มต้นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับงานสัมมนามอบนโยบายของรัฐบาลแก่คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดในวันนี้ค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ เป็นภาพที่สวยงามและประทับใจมากๆนะครับต้องกราบขอบพระคุณครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ซึ่งในลำดับจากนี้ไปนะครับท่านนายกรัฐมนตรี ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับจะได้กล่าวเปิดงานพร้อมกับได้มอบนโยบายให้แก่ท่านคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดนะครับ
ค่ะเรียนท่านปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านปลัดกระทรวง ท่านผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะแล้วก็คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสื่อมวลชน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ที่มาร่วมสัมมนาในวันนี้นะคะ วันนี้ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้มีโอกาสมาเปิดสัมมนาและมอบนโยบายของรัฐบาลในการขับเคลื่อนธรรมาภิบาล เพื่อเพิ่มศักยภาพในการดำเนินงานของคณะกรรมการธรรมาภิบาลในวันนี้นะคะอวยพรให้คณะกรรมการนะคะของกทจ.ทุกท่านนะคะก็ประสบความสำเร็จตามที่มุ่งหวังไว้นะคะแล้วก็รัฐบาลขอร่วมเป็นกำลังใจแล้วก็กำลังสำคัญในการทำงานร่วมกับท่านนะคะแล้วก็ขอขอบคุณสำนักงานปลัด สำนักนายกรัฐมนตรีและท่านผู้ตรวจทุกท่านค่ะที่จะเป็นกำลังเข้มแข็งในการทำงานต่อไปค่ะก็ขอขอบคุณขอขอให้การบรรยายและก็การสัมมนาในวันนี้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายค่ะขอบคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณนะครับท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับที่ให้เกียรติกับท่านคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดทุกท่าน ในเช้าวันนี้เป็นอย่างสูงเลยนะครับ